สวัสดีค่ะ พิมพ์นะคะบกของลิซ่าค่ะ วันนี้พิมพ์อยู่ในงาน Tomorrow's Young Achievers ครั้งที่ 2 ค่ะ ซึ่งวันนี้เนี่ยเป็นงานปฐมนิเทศของสาวๆทั้งหมด 25 คนที่เข้ารอบมาค่ะ งานในวันนี้นะคะ สาวๆก็เต็มที่แล้วก็สวยกันมากๆเลย วันนี้พิมพ์จะพาไปรู้จักกับสาวๆ candidate ทั้งหมด 25 คนใน 6 categories ค่ะ ตามเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
จะขอสุ่มถามคำถามนิดนึงนะคะ รู้สึกยังไงบ้างคะที่ได้มาร่วมงานครั้งนี้ค่ะ
ก็รู้สึก ดีใจค่ะแล้วก็สนุกคือมีเพื่อนเยอะแยะเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ตื่นเต้นมากค่ะ
คาดหวังอะไรกับงานนี้ไหมคะ
ก็ได้รู้จักเพื่อนใหม่ๆค่ะแล้วก็เหมือนได้รู้เกี่ยวกับธุรกิจต่างๆนะคะเราจะได้รู้จักมองมุมที่มากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะกว้างขึ้น
โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะ
สนใจคนนี้ดีกว่า ตัวแข็งเลย สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อันนี้เป็นตัวแทนของ category อะไรนะคะ
ฟู้ดค่ะ
ฟู้ดทำอะไรอยู่คะตอนนี้
ค่ะ ตอนนี้เปิดเป็นร้านนะคะคาเฟ่ค่ะ
ชื่อว่า
นาคิมคาเฟ่แอนด์แฮนด์คราฟต์ค่ะ
อ๋อ ค่ะ
ค่ะ
แล้วเป็นสาวทันสมัยยุคใหม่แบบนี้เนี่ย มีมุมมองต่อผู้หญิง คิดว่าผู้หญิงสมัยใหม่ควรจะต้องเป็นคนแบบไหนคะ เป็นคนยังไง character ยังไง หรือว่ามีทักษะยังไง
จริงๆ พิมคิดว่าเป็นตัวเองแล้วไม่เดือดร้อนคนอื่นนะคะ เป็นตัวเองเลยค่ะ
มีใครที่เป็นไอดอลเราไหมคะ
คุณแม่ค่ะ
อืม ค่ะ
ค่ะ
แล้วคาดหวังอะไรจากโครงการ TYA ของเราไหมคะ
จริงๆ ตอนแรกก็ยังงงๆอยู่ค่ะ แต่พอเริ่มมารู้จักเพื่อนๆ คนที่ทำธุรกิจอาหารอย่างอื่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ตื่นเต้นดีค่ะ ค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ จิวจิว ใครอีก ไปทางนู้นบ้างดีกว่าเนาะ คุยแต่กับคนริมริม สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เป็นตัวแทนจาก category อะไรนะคะ
Entertainment ค่ะ
ตอนนี้ทำอะไรอยู่คะ
เป็นครูสอนร้องเพลงค่ะ
อ๋อ ค่ะ แล้ว คาดหวังอะไรจากโครงการนี้ไหมคะ
คือนี่ก็เพิ่งมาถึงเลยเพิ่งเริ่มแต่เช้าเลยใช่ไหมคะเพิ่งได้รู้จักเพื่อนใหม่ๆอะไรเงี้ยค่ะก็จริงๆแล้วก็แบบ คิดว่าลิซ่าน่าจะช่วยเราในเรื่องการ ธุรกิจแล้วก็ในเรื่องโซเชียลมีเดียด้วยในเรื่องการโปรโมทอะไรแบบนี้ด้วยค่ะแล้วก็คิดว่าเราจะช่วยอะไรลิซ่าได้มากเหมือนกัน
อืม ค่ะ แล้วมีเคล็ดลับการแบ่งเวลาระหว่างการทำงานกับเรื่องส่วนตัวหรือว่าแบบความสัมพันธ์ยังไงบ้างคะ
เคล็ดลับคือจริงๆแล้วอิงเชื่อว่าหลายๆคนในที่นี้แล้วก็หลายๆคนที่แบบอยากทำอะไรหลายๆอย่างทั้งธุรกิจด้วยออกกำลังกายไปเที่ยวอย่างอิงก็คือ
อืมอืมอืม
เวลาของอิงในการสอนเนี่ยคือจะสอนแบบทั้งวัน เพราะฉะนั้นถ้าเกิดสมมติมีนักเรียนลา
แน่นมากอืม
หรือว่าเวลาหลังจากสอนเสร็จ
ค่ะ
มีเวลาปั๊บรีบไปออกกำลังกาย มีเวลาตอนกลางคืนสอนเสร็จก็เตรียมงานอย่างอื่นอะไรเงี้ยค่ะ
อืม ค่ะ โอเคขอบคุณนะคะ
ค่ะ
ทุกคนก้มหน้ากันหมดเลย
ค่ะ
กลัวอ่ะกบหนีกบหนีกบหนี สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรคะ
ชื่อแอมค่ะ ค่ะ
ทำอะไรอยู่คะเป็นตัวแทนจากกรุ๊ป Beauty and Health
ใช่ค่ะเป็นรีวิวเป็น beauty blogger ค่ะ
อืมประเภทไหนเอ่ย
ส่วนมากก็จะเป็นรีวิวพวกเครื่องสำอาง
เจาะจง
skincare อะไรอย่างเงี้ยค่ะเล็บก็มีนะคะสีทาเล็บอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมเป็น Beauty
ก็เป็น ใช่
อืมค่ะแล้วคาดหวังอะไรจากโครงการ TYA ของลิซ่าบ้างคะ
ค่ะสิ่งที่คาดหวังก็ น่าจะเป็นการเปิดประสบการณ์ใหม่ๆ
ค่ะ
ค่ะให้เรียนรู้ในทุกๆด้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็มีมิตรภาพที่คือคุยกันถูกคอว่าเออเราชอบสิ่งเดียวกันรักสิ่งเดียวกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะค่ะก็แลกเปลี่ยนประสบการณ์ความรู้กันค่ะ
ค่ะ อ๋อค่ะแล้วอย่างเงี้ยการทำบล็อกเนี่ยมันก็จะต้องแบบว่าเสิร์ฟเรื่องราวให้กับผู้หญิงยุคใหม่อย่างเงี้ยเราคิดว่าเทรนด์ของผู้หญิงยุคใหม่คืออะไรคะ
อ่า เทรนด์ของผู้หญิงยุคใหม่นะคะก็น่าจะเป็นในด้านการแต่งตัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่ามันจะเปลี่ยนเทรนด์ไปเรื่อยๆแต่บางครั้งนะคะการแต่งตัวก็จะมีแบบเอาเทรนด์ยุคเก่ามาประยุกต์ใช้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อื ม
ใช่เราก็จะแบบไม่เน้นของแพงมากแต่เราจะเน้นคุณภาพ
อื
ค่ะในการที่เราจะมาปรับเปลี่ยนอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
ม โอเคขอบคุณมากนะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ตั้งใจกันมากเลยค่ะ <laughs> เดี๋ยวเราไป cat สุดท้ายกันนะคะนั่นคือ category แฟชั่น สาวๆแฟชั่น เสร็จแล้วมีการค่ะแนะนำตัวหน่อยค่ะทำอะไรอยู่
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อเอค่ะทำแบรนด์กระเป๋าผู้หญิงออกต้าชื่อออกต้าค่ะ
อ๋อค่ะ อ่ารู้จักโครงการ TYA ได้ยังไงคะ
พอดีเพื่อนแนะนำมาค่ะเขาส่งลิงก์มาให้
อืม อ๋อแล้วคิดว่าเราจะได้ประโยชน์อะไรจากการเข้าร่วมโครงการนี้ไหมคะ
คือจริงๆน่าจะถ้าสำหรับส่วนตัวอาจจะเป็นการพัฒนาเรื่องการกล้าแสดงออกกับการเจอผู้คนอะไรเงี้ยเพราะว่าเป็นคนค่อนข้างแบบโลกส่วนตัวสูงแต่เราไม่ค่อยจะออกไปเจอใครถ้าไม่ใช่เพื่อน
อืม อ๋อ อ๋อค่ะ
ก็เลยคิดว่าเออถ้ามาเจอคนใหม่ๆแล้วเราอาจจะทำให้เราแบบ เข้าใจการเข้าสังคมมากขึ้น
อ๋อค่ะ
<laughs> ค่ะ
แล้วจากที่ได้คุยกันกับเพื่อนร่วม category แล้วเป็นไงบ้างคะ
ก็น่ารักดีส่วนใหญ่เป็นเด็กๆทั้งนั้นเลยแล้วเห็นโอ้โหเด็กสมัยนี้คือเขาพัฒนากันเร็วมากถ้าเทียบกับ
อ๋อ อืม
กับยุคก่อนเนี้ยคือหลายๆอย่างมันผลักดันได้ดีค่ะสำหรับยุคใหม่
ค่ะ ค่ะโอเคแล้วมีอะไรอยากจะฝากถึงคนที่ เนี่ยเราเป็นหนึ่งในตัวแทนที่ได้เข้ารอบนะคะจริงๆก็มีผู้สมัครอีกเยอะมากแล้วก็ คิดว่าโปรเจกต์นี้อาจจะต้องมีการทำต่อเนื่องซึ่งช่วยกับให้คนที่อยากจะ successful ในด้านต่างๆของตัวเองเนี่ยค่ะมีอะไรจะฝากถึงคนที่กำลังทำตามฝันอยู่ไหมอะไรแบบนี้หรือว่าอยากจะก้าวขึ้นมาแบบ ผลักดันตัวเองแบบนี้ค่ะ
จริงๆต้องขอให้มั่นใจในตัวเองก่อนว่าเราจะต้องทำให้ได้คือต้องอย่าไปหวังว่าจะต้องมีคนมาช่วยหรือ
ค่ะ อืม
ให้สำหรับตัวเราเองเราต้องมั่นใจแล้วก็กล้าที่จะทำ
อืมอืม อืม
เพราะว่าถ้าเราเองไม่มั่นใจคนอื่นก็คงไม่มั่นใจกับเรา
โอเคขอบคุณมากค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
โอเค วันนี้นี่เราก็ได้รู้จักสาวๆในแต่ category ไปคร่าวๆกันแล้วนะคะแต่ละคนมีของมากมายเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เดี๋ยวรอบต่อไปนะคะจะเป็นการ orientation ที่กำลังจะเริ่มขึ้นแล้วล่ะค่ะก็ยังไงขอฝาก Lisa Tomorrow's Young Achiever ครั้งที่2ไว้ด้วยนะคะ พี่เหมือนเป็นผู้